สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเช้าวันนี้นะฮะเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์ 45 จังหวัดนนทบุรีนะครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะฮะลูกค้าเก่าหลาย ๆ ท่านก็จะพอทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะฮะเราได้รถมาสภาพแบบไหนนะครับผมแค่ล้างสีดูดฝุ่นเอามาถ่ายรีวิวภาพสดๆชัดๆให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับถ้ามีตำหนิตรงไหนเราแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะฮะวันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายรีวิวตอนเช้าบ้างนะครับลูกค้าเนื่องจากบางทีช่วงบ่ายช่วงเที่ยงหรือว่าตอนเย็นนะอากาศค่อนข้างร้อนนะฮะแล้วก็ใกล้เข้าหน้าหนาวนะครับแดดจะค่อนข้างลงไวมากๆนะฮะลูกค้านะครับต้องบอกเลยว่า Honda Accord เนี่ยคือที่สุดของ Honda นะเพราะว่า Honda เนี่ยเขาจะทำมาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตัวเล็กมาจนถึงตัวใหญ่นะฮะเนื่องจาก Accord เป็นรถที่สเปคตัวท็อปนะฮะถ้าเป็นเทียบกับแบรนด์อื่นๆก็ไปเทียบกับซีรีส์7หรือซีรีส์5นะครับของ BMW หรือถ้าเป็น Toyota ก็ไปเทียบกับ Toyota Camry นะฮะแต่จริงๆรถขับดีมากนะลูกค้าและราคามือ2ตอนนี้นะฮะลงอย่างรุนแรงเลยนะฮะลงเยอะมากฮะคันนี้ถ้าผมจำราคาป้ายแดงไม่ผิดนะลูกค้าซื้อใหม่เนี่ยล้านปลายๆนะล้านปลายๆนะครับและเป็นรถที่น่าใช้หนึ่งรุ่นนะฮะเพราะภายในนะครับกว้างสะดวกสบายนะฮะลูกค้าและเป็นรถที่ขับนุ่มมากนะฮะแล้วก็เครื่องเกียร์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับตระกูล Honda ทนมากฮะแล้วก็การดูแลรักษา maintenance เนี่ยหาช่าง service ง่ายมากครับลูกค้าเดี๋ยววันนี้ไปดูรายละเอียดชัดๆกันนะครับลูกค้ากับ Honda Accord คันนี้เป็น 2.4 นะฮะลูกค้ารถเป็นปี 2010 นะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะลูกค้าแก้มหน้าแก้มข้างประตูทั้ง4ด้านนะครับฝากระโปรงหน้าท้ายไฟหน้าไฟท้ายเดิมโรงงาน 100% นะครับลูกค้าตำหนิมีบ้างนะฮะเป็นรถมือ2นะเดี๋ยวผมไปชี้รายละเอียดให้ทั้งหมดนะครับไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะลูกค้ารถจริงบอดี้สวยมากครับรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินหรือที่เรียกกันว่าสีเทานั่นเองนะฮะตระกูล Honda โทนสีของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับ Toyota นะครับถ้าเป็นบรอนซ์เงินของ Honda เนี่ยสีบรอนซ์เงินเขาจะออกเข้มนิดนึงนะเข้มออกเกือบเป็นเทานะฮะถ้าเป็น Toyota เนี่ยสีเขาจะบางนะครับทำเป็นบรอนซ์สว่างเนาะสีก็โทนสีคนละแบบกันแม็กเดิมโรงงานนะฮะตำหนิมีบ้างนะครับแต่รถสภาพโดยรวมผมบอกเลยว่าถ้าลูกค้ามาดูรถจริงลูกค้าชอบแน่นอนนะครับลูกค้าดูนะฮะ จุดอันนี้คือเดิมหมดเลยนะฮะ แก้มต่างๆไฟหน้าเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไฟหน้าเดิมหมดเลยนะฮะมีที่ผมเห็นเนี่ยมีตำหนิเนี่ยตัดหมอกนะฮะโคมน่าจะเสียด้านในนะน้ำเข้าเดี๋ยวผมเบิกของจากศูนย์มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ กันชนหน้าชุดฝากระโปรงกระจังต่างๆสภาพยังโอเคทั้งหมดนะครับชุดโครเมียมเนี่ยฮะ นะฮะโครเมียมโลโก้ Honda นะครับแลกเกอร์ไม่มีแตกไม่มีเสียนะครับ นะฮะแลกเกอร์ไม่มีแตกไม่มีเสียไฟหน้าทั้งคู่เลยยังใสนะฮะเนี่ยจริงๆไฟตัดหมอกเดิมๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ข้างนี้น้ำน่าจะเข้านะฮะซีลยางน่าจะเสียนะครับ นะฮะแต่รถไม่มีชนนะครับผมการันตีงานตัวถังโครงสร้างให้ทั้งหมดนะครับ แก้มฝากระโปรงนะครับประตูสภาพโดยรวมถือว่ายังโอเคเลยนะครับตำหนิอีกจุดหนึ่งครับลูกค้านี่ผมให้ดู นะครับ น่าจะเกิดจาก ไปเบียดหินข้างล่างมานิดนึงนะฮะมันทำให้ซุ้มล้อนะครับหลุดออกไปนะครับเดี๋ยวผมเบิกของมาแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับทำให้กิ๊บล็อกตรงนี้หลุดนิดนึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนกิ๊บล็อกให้ใหม่นะครับ สภาพแม็กถือว่ายังโอเคนะครับ ยางสภาพดอกยังหนาอยู่นะลูกค้ายางยังดีอยู่นะครับยางยังใช้ได้อีกเป็นปี2ปีเลยนะครับ สภาพโดยรวมถือว่ายังโอเคนะฮะ ประตูเปิดปิดแน่นมากนี่ผมจะให้ดูทุกคลิปเลยนะฮะลูกค้าดูนะ ดูขอบประตูนะฮะขอบแผงรีดน้ำนะครับ ลูกค้าเห็นไหมฮะจะมียางชั้น2นะฮะยังนุ่มนะครับสภาพยังดูดีนะ ยางขอบประตูต่างๆนะครับไม่มีเปื่อยไม่มีแตกนะฮะสภาพยังสดนะครับขอบหลังคาหลังคาแลกเกอร์ไม่มีเสียนะครับ นะฮะชุดแผงจิ้งหรีดต่างๆก็ยังชิดกระจกอยู่นะฮะกุญแจเป็นรีโมทนะครับ ยังโอเคอยู่นะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าจริงๆอ่ะรถจริงสวยนะสีบรอนซ์นะลูกค้าเป็นสีที่สว่างนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายครับสีบรอนซ์เงินนี่เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะครับแม็กหลังด้านขวาสภาพก็ยังโอเคจริงๆรถคันนี้ยางสี่เส้นเนี่ยสวยทุกเส้นเลยนะฮะ ยางสภาพค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับพลาสติกซุ้มล้อด้านในอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีหลุดหายนะครับ แก้มด้านหลังนะฮะกิ๊บล็อกกันชนท้ายไม่เคยแกะนะฮะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง4ดวงอยู่ครบหมดนะครับ ชุดไฟท้ายไฟทับทิมนะครับสภาพโดยรวมก็ยังโอเคอยู่นะครับ โลโก้ 2.4 iVTEC นะครับโลโก้ Accord โลโก้ Honda นะครับ สภาพยังดูดีนะครับอันนี้เป็นรอยเปื้อนเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมเช็ดออกให้นะฮะ พอดีรถเพิ่งได้มาฮะลูกค้าแล้วก็จับมาล้างครับล้างยังไม่ได้ละเอียดมากด้วยซ้ำนะฮะผมมาถ่ายรีวิวสดๆเลยนะครับ ตำหนิมีบ้างนะฮะเหมือนที่ผมแจ้งไปนะครับเดี๋ยวผมคลีนให้ใหม่นะครับลูกค้านะฮะ แล้วก็ราคาตอนนี้ผมต้องบอกว่า เหมือนที่ผมแจ้งลูกค้าตั้งแต่ต้นคลิปครับคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดออกป้ายแดงรู้สึกจะ1.5 ล้าน 1.6 ล้านประมาณนี้นะครับวันนี้มือ2ผมเอาแค่นี้พอนะลูกค้านะครับ 225,000 บาทครับผมต้องบอกเลยว่าลูกค้าซื้อตอนนี้ถ้า Accord นะราคาลงสุดมากครับรถปี 2010 นะฮะลูกค้านะซื้อตอนนี้นะผมบอกเลยว่าใช้ไปสักประมาณ 3-4 ปียังไงขายถ้ารถสภาพนี้นะครับขายยังไงก็อยู่ประมาณ 200,000 อยู่ดีครับเพราะว่าราคาเขาลงมา จนสุดเพดานจนแข็งมากเลยนะฮะแล้วก็ต่างจังหวัดเหมือนเดิมครับผมส่งให้ฟรีนะครับผมไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเรื่องการสปารถผมทำให้ใหม่ทั้งหมดนะฮะของเหลวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสีผมเคลือบให้ใหม่ตู้แอร์เดี๋ยวผมไล่ล้างให้ใหม่ข้างในผมฟอกให้ใหม่ทั้งหมดนะผมทำให้ใหม่นะฮะส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเล่มทะเบียนผมโอนให้ฟรีทุกคันนะลูกค้าผมไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มหรือถ้าลูกค้าเอาไปโอนต่างจังหวัดนะครับผมออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะส่งบิลกลับมาให้เรานะฮะและไม่ต้องห่วงนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนเดิมนะฮะอยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ผมทำคลิปวิดีโอแบบชัดๆก็เพราะว่า อยากให้ลูกค้าได้เห็นรายละเอียดของรถที่แท้จริงนะครับ ว่ารถเราได้มาสภาพแบบนี้จริงๆนะฮะและลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ลูกค้า Accord ยอดได้สูงมากครับบอกเลยยอดได้เต็มหรืออาจจะได้ท่วมยอดก็ได้นะครับ หรือถ้าลูกค้าจะดาวน์เพื่อให้ค่างวดลดลงก็ได้นะ จะดาวน์ให้ค่างวดลดลงก็ได้นะครับ สภาพผมว่าโอเคมากเลยนะฮะงานสีงานอะไรเงี้ยครับเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างไม่ต้องห่วงนะฮะขับดีมากครับ แม็กด้านหลังซ้ายสภาพโอเคเลยนะครับ ขอบยางนี่สีด้านนี่สวยหมดเลยนะฮะ ขอบยางรีดน้ำนะครับ ไม่มีแตกแม้แต่นิดเดียวครับ ขอบประตูเนี่ยฮะสภาพผมว่าโอเคเลยนะฮะ สีบรอนซ์เงินด้วยนะครับ แก้มคิ้วต่างๆ ไม่มีตำหนิเลยครับ สภาพโดยรวมมาก็สมบูรณ์อยู่นะครับลูกค้า และราคาผมเหมือนที่ผมบอกไปฮะว่า ตอนนี้ลูกค้าซื้อรถมือสองเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าคุ้มฮะ คุ้มมากครับ เพราะว่าราคาลงเยอะมากครับ เมื่อก่อนจับไม่ได้เลยนะ Accord ผมบอกเลยว่าย้อนไปเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วตัวนี้ยังขายกัน 5-6 แสนอยู่นะครับ ราคานี่จับไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ลงมาแบบโอ้โหเหลือประมาณ 200,000 200,000 กลาง 200,000 ต้นนะฮะ ราคาลงเยอะมากนะฮะและเป็นรถที่น่าใช้มากครับลูกค้านะครับ เอาไว้ใช้งานหลักหรือเอาไว้สำรองใช้ก็ได้นะครับ วิ่งใกล้วิ่งไกลได้หมดนะฮะไม่จำเป็นว่าจะต้องขับใกล้อย่างเดียวนะครับ ลูกค้าหรือลูกค้าบางท่านคิดว่าเป็นรถสเปคใหญ่อาจจะเอาไว้เดินทางไกลจริงๆไม่ใช่นะครับ ขับในเมืองก็คล่องตัวนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูภายในครับ เดี๋ยวผมพาชมภายใน กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เป็นกุญแจรีโมท ให้ดูนะฮะข้างในจะเป็นเบาะหนังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด กระจกลงดีกว่านะครับ ขอสัก 2-3 บานพอนะฮะ ลงนิดนึงนะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 200,000 นะครับ 200,000 ต้นๆนะฮะ รถจริงสภาพดูดีมากลูกค้าสังเกตดูนะรถโทรมไม่โทรมเนี่ยคือผมเนี่ยจะค่อนข้างซีเรียสนิดนึงถ้าเกิดว่ารถบางคันนะฮะเครื่องเกียร์ดีก็จริงแต่ข้างในโทรมเนี่ยผมก็ไม่ซื้อเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ผมเห็นแล้วคือเหมือนคันนี้ผมดูนะตั้งแต่ชุด multifunction เครื่องเล่นต่างๆลูกค้าดูนะแอร์ต่างๆปุ่มไม่มีถลอกเลยฮะถ้าบางคันใช้งานหนักๆเนี่ยโทรมพวกนี้ลอกหมดครับลูกค้าคันนี้สภาพโอเคมากเลยนะครับชุดงานหัวเกียร์เบรกมือแล้วก็ชุดลายไม้ต่างๆนะครับสภาพยังสดมากนะฮะไม่มีลอกนะครับนะฮะเบาะถุงลมนิรภัยมีให้4ลูกนะฮะถ้าเป็น Accord นะครับเบาะเป็นเบาะหนังแท้นะอันนี้หนังแท้เดิมหมดเลยนะครับสภาพโอเคมากเลยนะฮะมีรอยเปื้อนบ้างเล็กน้อยนะครับนอกนั้นดีมากนะฮะพวงมาลัยไม่มีแตกแม้แต่นิดเดียวพวงมาลัยไม่เคยหุ้มใหม่นะฮะเป็นพวงมาลัยเดิมนะฮะ multifunction พวงมาลัยดูนะครับมี2ฝั่งเลยนะฮะ Accord จะมี Paddle Shift ให้นะครับ Paddle Shift ก็คือเวลาเราเอาไว้ขึ้นเขาลงเขาหรือไว้วิ่งความเร็วนะครับเราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เองนะครับที่มือเลยนะฮะมีลบกับบวกนะครับลบก็คือลดเกียร์ถอยลงนะฮะบวกก็คือเพิ่มเกียร์ขึ้นไปนะครับ เอาไว้ช่วยเราผมเป็นคนชอบรถที่มี paddle shift มากเพราะว่าผมเวลาผมขับขึ้นเขาอย่างเช่นผมไปเที่ยวเขาใหญ่หรือเขาค้อเงี้ยครับผมจะเปลี่ยนเกียร์ที่มือเองเลยนะครับเพื่อย่นระยะนะฮะเกียร์นะครับช่วยในการขับลงโค้งลงเขาครับแผงประตูฝั่งคนขับนะฮะชุดงานลายไม้ไร้ตำหนินะฮะปุ่มเปิดกระจกต่างๆนะครับไม่มีถลอกไม่มีลอกนะครับ มีตรงมือเปิดเนี่ยมีรอยนิดนึงนะฮะ มีรอยนิดนึงไม่น่าเกลียดนะครับ สภาพถือว่าโอเคประตูไม่เคยถอดนะลูกค้ารถคันนี้ประตูทั้ง4ด้านคือเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ เดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะเบาะหนังเบาะหลังก็เป็นหนังเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะไม่เคยเปลี่ยนชิ้นซ่อมชิ้นแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับสภาพเบาะนี่โอเคมากเลยนะฮะปีกยังแน่นเลยนะฮะปีกไม่มีแตกไม่มีซุดนะครับ Accord จะมีตู้แอร์ข้างหลังให้ด้วยนะครับมีช่องแอร์ข้างหลังให้ชุดงานลายไม้ต่างๆไม่มีแตกไม่มีลอกครับ สภาพค่อนข้างที่จะสดมากเลยนะฮะ สภาพค่อนข้างที่จะสดมากนะครับชุดแผงประตูด้านหลังฝั่งขวาผมว่าไร้ตำหนิเลยนะฮะ ชุดลายไม้มือเปิดนะครับ นะฮะพวกเก๊พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับเก๊พวกนี้ฮะดึงออกได้หมดนะฮะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ บางคันเนี่ยหลุดหายหมดนะครับคันนี้อยู่ของอยู่ครบหมดนะครับ ของอยู่ครบหมดนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูฝาท้ายนี่ เหมือนที่บอกไปนะครับ คือรถมือสองนะลูกค้าดูไม่ยากนะจริงๆแล้วนะฮะลูกค้าดูนะบางทีอ่ะฝาท้ายก็สำคัญนะครับลูกค้าดูพรมกำมะหยี่ฮะคือถ้าบอกบางคันดูแลไม่ดีเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นคราบเปื้อนหมดเลยครับคันนี้พรมกำมะหยี่ยังสภาพยังสดยังใหม่นะครับยังสดยังใหม่นะฮะเดี๋ยวให้ดูพรมพื้นนะครับ พรมพื้นต่างๆเนี่ยผมว่าสภาพโอเคเลยนะอันนี้คือเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะฮะสภาพยังสะอาดมากนะครับนะฮะข้างล่างก็จะเป็นยางอะไหล่แล้วก็มีแม่แรงมีบล็อกเครื่องมืออยู่ครบหมดนะครับ นะฮะรถไม่มีเจาะไม่มีผุนะรถไม่มีติดแก๊สนะครับ น้ำมันอย่างเดียวนะครับ ท้ายเดิมหมดนะฮะฝากระโปรงท้ายไม่เคยแกะนะลูกค้าแก้มตะเข็บต่างๆนะฮะมันอาจจะมีรอยเปื้อนบ้างพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติเนี่ยฝุ่นยังอยู่อยู่เลยฮะล้างไม่หมดนะครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะแต่วันที่ผมส่งรถให้ลูกค้าลูกค้าจะทราบเลยนะฮะเป็นลูกค้าเก่านะฮะสภาพรถจะใหม่มากเพราะผมคลีนทำสปาให้หมดนะครับชุดแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับไร้ตำหนิเหมือนกันนะฮะ นะงานเบาะต่างๆเหมือนที่ผมบอกไปครับ ข้างในเป็นสีครีมด้วยครับและรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะให้ความสว่างมากนะครับ ให้ความสว่างนะฮะ ประตูด้านหน้าซ้าย มือเปิดประตูเนี่ย คู่หน้าเนี่ยอาจจะมีรอยนิดนึงนะฮะ แต่คู่หลังไม่มีนะไม่น่าเกลียดนะครับนิดนึงนะฮะ ไม่เยอะนะครับหรือถ้าลูกค้าอยากให้ผมทำสีให้เดี๋ยวผมทำให้นะฮะอันนี้คือเดิมโรงงานผมแจ้งไว้ก่อนนะครับถ้าทำสีสีมันจะเปลี่ยนนะฮะ ชุดคอนโซลหน้านะครับไร้ตำหนิฮะช่องแอร์ต่างๆนะครับถุงลมนิรภัยอยู่ครบหมดระบบไฟแจ้งเตือนทำงานทุกจุดนะฮะ นะครับเบาะนี่คือสภาพสวยมากครับลูกค้าดูปีกยังแข็งเลยฮะ ปีกทรงยังตั้งเลยนะฮะ ผมพื้นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะสะอาดมากครับคันนี้นะฮะฝ้าเพดานสภาพก็ยังโอเคเนี่ยขอบยางบันไดนะฮะ ยังสดหมดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องยนต์ คือต้องบอกเลยว่า Accord เนี่ยผมขายมาหลายโฉมมากนะฮะตั้งแต่ตัวแรกๆเลยนะครับ ยันตัวใหม่เลยนะฮะผมจะมีติดที่ร้านไว้ตลอดนะครับ เพราะว่า เป็นรถที่ผมหนึ่งผมชอบนะฮะเพราะว่าเครื่องกับเกียร์ทนมากฮะแล้ว body เขาสวยแล้วเขาเป็นรถที่ขับสบายครับลูกค้านะครับ ชุดท่อยางต่างๆ นี้ไม่มีกรอบนะฮะไม่มีกรอบไม่มีแตกนะฮะชุดท่อ ID ต่างๆนะครับเนี่ยท่อยางสายไฟต่างๆ สภาพดูดีทั้งหมดนะครับ ห้องเครื่องอาจจะยังไม่ได้ล้างนะฮะอาจจะมีเปื้อนฝุ่นบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ตะเข็บคิ้วหน้าเนี่ยเดิมหมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงนะฮะ อันนี้เปิดแอร์ไว้นะครับ ลูกค้าเปิดแอร์อยู่นะครับ เครื่องเดินเรียบปกตินะฮะน้ำมันไม่มีซึมแม้แต่หยดเดียวนะครับ ลูกค้า เดี๋ยววันที่ลูกค้ามารับรถนะฮะถ้าลูกค้าท่านไหนชอบนะครับ ผมจะทำสปาห้องเครื่องให้ใหม่นะฮะคราบสกปรกที่เกาะติดที่ลูกค้าเห็นนะครับหายหมดนะครับ หลุดหายหมดนะฮะแก้มหน้าต่างๆ เดิมหมดนะฮะหม้อน้ำสภาพดีมากครับ มีฝาหม้อน้ำอันนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ นะฮะแก้มต่างๆนะฮะ ชุดงานแผงจิ้งหรีดต่างๆโอเคทั้งหมดนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับลูกค้า Honda Accord นะครับ สีบรอนซ์เนี่ยคือเป็นสีที่ค่อนข้างดูแลง่าย ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้มานะครับ นานๆจะมีสีบรอนซ์เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวสีดำซะส่วนใหญ่นะครับ ลูกค้านะฮะก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับกับ Honda Accord นะลูกค้า เป็นรถที่ใช้งานดีๆหนึ่งรุ่นเผื่อลูกค้าหาไว้ใช้งานหลักหรือสำรองนะฮะขอบคุณมากๆครับ